สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Rewards นะครับในส่วนของชื่อเดิมเนี่ยจะมีชื่อว่า Dongbao นะครับเป็นค่ายของ Cashin นะ ในส่วนของตัวนี้นี่ครับผมก็รับคะแนนไปอันนี้3ชั่วโมงรับ1ครั้งนะครับรับทีละ800คะแนน ในส่วนของตัวนี้เนี่ย30,000คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ มันก็จะมีให้หมุนวงล้อนะครับอันนี้ผมก็หมุนครบไปละ มันจะได้หมุนวันละ40ครั้งนะครับ มันจะมี4รอบนะหมุนได้รอบละ10ครั้งนะครับก็เหมือนกับแคชชีนเป๊ะเลย ก็ตามนี้ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ทำภารกิจหมดทุกอย่างไปเรียบร้อยนะครับ มาดูนะครับ ผมก็รับคะแนนไปที่ 68,000 คะแนนก็ถ้าเป็นคิดเป็นเงินเนี่ยก็2บาทกว่านะ ก็ตามนั้นนะครับมันจะมีประวัติคะแนนให้ดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน <coughs> ประวัติแล้วก็บันทึกนะ เอาอยู่ไหนเนี่ยประวัติศาสตร์ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องดูเพื่อนทั้งหมด เพื่อนทั้งหมดน่าจะเป็น ที่เรารับคะแนนจากเพื่อนทั้งหมดนะครับ เชิญเพื่อนทั้งหมดอยู่ที่35คนนะครับได้คะแนน 1,600,000นะครับอันนี้คนที่ผม เขาเรียกว่าอะไรผมสมัครต่อนะจากน้องฟ้านะครับ ก็ตามนี้ คะแนนที่ผม หาทั้งหมด ได้6,100,000 คะแนนนะครับ ได้จากเพื่อนนี่ก็คือ 1,600,000 นะ หาเองอยู่ที่4 ล้าน 4 ล้าน 5นะครับ ก็ตามนี้ทีนี้ก็มาดูในส่วนของการถ่ายถอนนะครับก็เป็นการถอนเงินนั่นแหละมันมีถอนเข้า TrueMoney Wallet มี PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับสำหรับใครที่ไม่มี PayPal ก็ถอนเข้า True Wallet นี่แหละก็ถือว่าโอเคละเพราะว่าถ้าถอนเข้าในส่วนของ PayPal เนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คะแนนมีถึงแล้วนะครับใช้3ล้านคะแนนนะ ใช้เวลาเก็บเนี่ยผมใช้เวลาน่าจะ2เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน กดส่งเดี๋ยวขอดูโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ กดยืนยัน SMS นะครับ เดี๋ยวกดกลับก่อน มันขึ้นอะไรของมันมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนกดกลับก่อน กดข้อตกลง รอข้อความเข้านะครับ ยังไม่เห็นเข้าเลย เดี๋ยวปรับเปลี่ยนเอาเลข0เอาก่อน กดยืนยัน มันเช็คว่าเราใช่ robot หรือเปล่านะครับ ก็ให้มันเช็คไป แต่ว่าข้อความยังไม่ขึ้นเลย รหัสยืนยันถูกส่งไปแล้ว โอเคมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผม เข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเค กดไปยืนยันนะครับ ก็ ตัวนี้มันใช้ได้ภายใน 40 นาทีนะครับ ก็กรอกชื่อนามสกุลเราไป ใส่ เบอร์กระเป๋า TrueWallet นะครับ ตรงกันไหมเนี่ย โอเค เช็คตรงกันแล้วก็กดส่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมแลกล่าสุดเมื่อวันที่10 นะครับ วันที่ 10 มีนาคมวันนี้ก็มาถอนวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ก็ 3 เดือนพอดีเป๊ะนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งได้คะแนนเยอะนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ายังไง มันดูโฆษณามันได้น้อยนะครับ ตอนนี้มันได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีเทคนิคในส่วนของ การรับคะแนนจากการทำแบบสอบถามนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ดูวิดีโอรับ6ชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้าเราได้ 30,000 คะแนนเนี่ยก็เท่ากับ 1 บาทใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมก็รับไปนี่ก็ 20,000 คะแนนแล้วนะครับ ก็เกือบ 1 บาท จับรางวัลนะ ก็แต่ละวันเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันนะ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ตามนี้ อันนี้ได้จากเพื่อนนะครับ ได้จากเพื่อนก็คือ อันนี้น่าจะได้ 10% ของเพื่อนนะ ได้ 598 เหรียญนะครับ ก็ตามนี้ ก็ถือว่านานอยู่นะ 3 เดือน ดีที่มันปรับมาช่วงหลังๆนะครับ ตั้งแต่มันเปลี่ยนชื่อเป็น Rewards นะครับ ก็ทำให้คะแนนเยอะขึ้น เช่นตัวนี้นะครับเนี่ยผมได้คะแนนก็ 60,000 คะแนน 68,000 คะแนน ก็คือเฉลี่ยวัน ถ้าผมได้อย่างนี้ไปเรื่อยเฉลี่ยวันละ 2 บาทกว่า ผมก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 50 วันนะครับ หรือ 2 เดือนประมาณนี้ มันก็จะเร็วขึ้น ตัวนี้เนี่ยก็คือ 90 วันพอดีเป๊ะนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะได้คะแนนวันละ 30,000 กว่าคะแนนนะครับ ถือว่าได้ค่อนข้างน้อย แต่ว่าตอนนี้มันได้เยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เนี่ยก็ดูโฆษณาทุกชั่วโมงนะครับ ได้ 800 คะแนน ถามว่า เราจะมาเช็คว่ามันได้เยอะได้น้อยยังไงนะครับ มันจะแตกต่างกันยังไงนะ เราก็เอา 800 เนี่ย หรือว่าเอา 30,000 นะครับ ก็คือจำนวน 1 บาท มาหารด้วย 800 เราก็จะรู้ว่าครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่ากี่เท่า ก็คือ 30,000 หารด้วย 800 ก็คือเราต้องดูวิดีโอประมาณ 37.5 ครั้งนะครับ ถึงจะได้เท่ากับ 1 บาทนะ ก็ตามนี้ ในส่วนของแคชชีนนะครับ มัน 2,500 คะแนนนะครับ มาหาร100 มันก็ดูแค่ 25 ครั้งนะครับ แต่ว่ามันจะรับเนี่ยคะแนนมันจะน้อยลงนะ สมมติเราดูวิดีโอได้รับ 800 แต่ว่าครั้งที่2มันอาจจะเหลือแค่ 500 กว่าคะแนนหรือ 600 กว่าคะแนน ก็ตามนี้นะครับ แต่ว่ามันช่วยให้เราได้คะแนนไวขึ้นนะครับ มันก็จะมีในส่วนของโบนัส ตัวนี้เนี่ยผมก็จะได้ 80% ของมันนะครับ สมมติถ้าเราตอบถูกทั้งหมดตัวนี้นะครับได้ 2,000 คะแนนดูโฆษณาเพิ่ม คูณ 2 ก็ได้ไป 4,000 คะแนน แต่ถ้าเราตอบผิด1ข้อ เราทำถูก 4 ข้อนะครับ เราได้ 1,600 คะแนน ดูวิดีโอคูณ 2 ก็ได้3,200 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ก็เท่ากับ 10 สตางค์แล้วนะครับ ก็เป็นทริค ง่ายๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาเช็คดู เดี๋ยวลองขึ้นดูเชิญเพื่อน มันบอกว่าได้คะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย มันมี quest ของมันอยู่นะ แต่ว่าเพื่อนต้องอ่านข่าวอะไรพวกนี้แหละ ถึงจะได้รับ 60,000 คะแนนนะครับ แต่ว่าเห็นเพื่อนกรอกมาไม่เห็นถึงเลย ประมาณได้ 30,000 คะแนนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด คะแนนผมก็ไม่ได้เยอะขึ้นอะไรนะ ก็ตามนี้นะครับ ในส่วนของการถอนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 5 วันนะ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ